สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีเทคนิคมาบอกนะสำหรับเกมอายที่แบบทุกคนแบบเล่นกันนะ ที่แบบชอบเล่นกับเพื่อนนะครับผม วิธีการเล่นแบบว่าให้จบไวๆนะ แบบว่าจะหาเหรียญนะ ผมก็จะเอาจอของเพื่อนขึ้นไปที่มุมซ้ายบนเลยนะครับผม ก็เข้าเกมไปแล้ว อันนี้ผมก็มาพากย์เสียงทีหลังเหมือนเดิมนะครับผม ก็อันนี้จะพากย์เลยไม่ได้พากย์แบบเล่นนะแบบพากย์เสียงเอาเลยนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้เพื่อนเรายังไม่เข้าเพื่อนเราเข้ามาแล้ว เราก็เดินไปหาถุงเลยครับ ในห้องเริ่มเกมก็จะมี2คนอย่างนี้ แบ่งกันหาไปนะครับผม เราก็จะแบ่งห้องกับเพื่อนนะ ให้เพื่อนไปอีก ให้เพื่อนเราไปห้องครัวนะ ผมก็จะไปห้องดนตรีนะฮะ ห้องเปียโนเนี่ย พอหาเสร็จแล้วเราก็ไปตรงห้องมุมนี่นะครับผม ตรงมุมเลย โอเค เราก็มาหาถุงหาอายนะครับ ก็จะมีถุงข้างๆนี้นะครับผม ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเก็บนะครับ แล้วก็เก็บอายตรงนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมารอในห้องนี้เลยนะครับผม ผมมีเทคนิคนะครับ จะแบ่งกันนะครับผม เรามาหาในห้องนี้ให้ครบเลย ให้ครบไป หมดแล้ว ก็รอผีมานะครับผม รอผี ผีกำลังขึ้นมานะครับ ผีกำลังขึ้นมาชั้นไหนวะ ชั้น2นะ ผีกำลังขึ้นมาชั้น2 แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ก็ให้เพื่อนเรากับเรารอในห้องนี้แหละ โอเค เราก็ดูนะครับผม ดูไอ ถ้าผีขึ้นไปชั้นบนแล้ว ให้เราลงไปชั้นล่าง หรือว่าให้เพื่อนลงไปชั้นล่างก็ได้นะครับ แล้วให้เพื่อนรออยู่ในห้องนั้นเลยนะครับ ห้องหน้าประตูบันไดนะครับ ห้องหน้าบันไดนะครับ แล้วเราก็ลงมาชั้นล่างเดินหาอายเลยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เดินหาอาย เดินเก็บถุงนะครับผม เดินเก็บถุงแล้วก็หาอายนะครับผม หาไปเรื่อยๆเลย จนกว่าผีจะลงมาหาเพื่อนเราหรือว่าลงมาชั้นล่างนะ ก็เพื่อนก็รอไปนะครับผม เราก็หาไปเลย คือถ้าเราใช้เทคนิคแบบนี้ก็จะจบไวนะครับผม แต่ว่าก็จะหาถุงได้ครบให้ไวตอนนี้ผีก็อยู่กับเพื่อนเรา เห็นไหมครับ จอของเพื่อนกระพริบแล้ว แสดงว่าตอนนี้ผีมันลงมาหาเราแล้ว โอเค เราไม่ต้องกลัวนะครับผม เพราะว่าเรามีวิ่งอยู่ โอเค โอ้โห เกือบโดนสวบหลังแล้วไหมล่ะ นี่เราก็หาถุงไปเรื่อยนะครับ พอผีลงมาหาเราก็ให้เพื่อนขึ้นไปชั้นบนเลยนะครับผม เราก็ดูจอเพื่อนกับจอของผมสลับกันไปนะครับผม ตอนนี้ผีก็อยู่ชั้นล่างกับผมเหมือนเดิมนะ ให้เราก็ เอ้ย ไม่ใช่ ก็ให้เพื่อนเราไปหาถุงนะครับผม เพื่อนเราขึ้นไปชั้นบนหาถุงเลย ก็เราก็รอตรงนี้นะครับ ให้ผีขึ้นไปหาเพื่อนแล้วเราก็จะขึ้นไปชั้นกลางนะครับผม ถ้าผมไม่ได้พูดก็ หรือว่าผมพากย์เสียงเอานะครับ ถ้าไม่ได้พูดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เพื่อนเราก็จะหาถุงหาอายนะครับ ตอนนี้ได้14ถุงแล้ว ผ่านมาแค่ประมาณ2นาทีกว่านะครับผม โอเค เพื่อนเราก็หาถุงไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผียังอยู่ชั้นล่างกับเรานะครับ หรือเปล่าวะ ก็ให้เพื่อนไป หาถุงนะครับผม ตอนนี้ถุงก็ได้มาที่15 16ถุงแล้ว ผีอยู่ชั้นบนนะ แล้วก็จะ ไปหาถุงข้างนอกแล้วก็ขึ้นไปชั้นกลางนะครับ ตอนนี้ผีอยู่กับเพื่อนนะครับผม เราก็ไปอยู่ในห้อง หน้าบันไดนะครับ เพื่อที่จะรอผ่านนะ มาอยู่ตรงนี้เลย ก็ให้เพื่อนเราหาไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนรอไปเรื่อยๆเลย ไม่ใช่เพื่อนให้เราเนี่ยรอไปเรื่อยๆ ให้เรารอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเพื่อนจะหาถุงครบ แล้วก็เพื่อนก็จะวาร์ปลงมานะครับผม มันจะมีห้องวาร์ปอยู่ ก็ให้ผีลงมาหาเราก่อน แล้วก็ให้เพื่อนเดินไปนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม เสียงไก่ขันอะไรก็ ผมก็ไม่สามารถห้ามไก่ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าไก่มันจะขันเนาะ โอเค จังหวะนี้เพื่อนเราก็กำลังไปนะครับผม วิ่งเลย โอ้โห ผีอยู่ข้างหลัง เพื่อนเราก็รีบหาถุงนะครับผม เปิด ตอนนี้ได้17ถุงแล้ว ตอนนี้ได้มาที่18แล้วครับผม แล้วก็เข้าห้องนี้ไปห้องวาร์ปนะ ก็รอแป๊บนึง นี่นะครับผม ได้ครบแล้ว แล้วก็ เอาเลื่อยมาตัดไม้แล้วก็ไปที่ห้องวาร์ปนะครับ ขอให้วาร์ปมาชั้น2ชั้นเดียวกันเถอะ จะได้ โอเค ชั้น2นะครับผม และผีก็มาในชั้นนี้พอดีนะครับผม ก็ให้เพื่อนเรามาหาเรานะครับ เพื่อที่จะผ่านนะครับผม ก็เทคนิคง่ายๆเลยนะครับผม คลิปนี้นะ ก็ถ้าเราเล่นกับเพื่อนมันก็จะง่ายมากนะครับผม ในการหาเหรียญนะ โอเค เราก็เตรียมตัวผ่านนะครับ